อันสวัสดีครับน้องพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับก็วันนี้เรามาพอสวนผักกาดของดอยจ้างเนาะมาพอเพชรสังภาประเภทโอ้ยอันนี้ก็เป็นผักกาดดอยจ้างนะครับเนาะงามโอ้เขาปลูกเตอะสุมาเตอะบุษนยาเนาะอืมเหมาะอืมลำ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 แต่อันนี้ก็จะเป็นต้นชาเนาะต้นชาต้นชาเนี่ยพี่น้องนี่สปีกเกอร์ต้นชาเนาะไม่ใช่กัญชาเดี๋ยวไปสบายเนาะเออหมอหอมฮะหอมเนาะเออโอมามิอืออร่อยอันนี้ก็เป็นต้นอ้อยรถจอดร้อนนะฮะอันนี้เขาก็ปลูกผักกาดเนาะผักกาดกับจ่อนี่เม็ดมันก็หาอืมนะอืมเนาะอันนี้ก็พญาเสือโคร่งเนาะบอกเพชรสักพักโอ้สายนี่พญาเสือโคร่งงามงามเออนี่อันนี้ต้นพญาเสือโคร่งเนอะดอกซากุระเมืองไทยเอารถกลับมาจอดเลยเดี๋ยวจะไปแอบที่อื่นต่อพญาเสือโคร่งนี่ไงงามขนาดฮะนี่นะดอกซากุระเมืองไทยช่างภาพพยายามวนนี่เนอะเนาะนี่ก็ดอกซากุระเมืองไทยเนาะดอกนี่นะเออเนาะเออตายละผมว่าการแบบนี้นะผมริ้วไว้เนาะใบมันก็จะดอกมันก็จะโลนตามปื้นเนาะ <coughs> วันนี้อ่ะอืมเนี่ยดอกก็จะโลนตามปื้นเนาะงามเนาะนี่งามหมดแต่เนาะนี่ต้นน้อยโอเคพอจะพาพระไทยพอพุทธเออเนาะงามสักการะเมืองไทยโอเคโอเคมาเพ่ก่อนสภาพจะได้กันจบคลิปกันเนอะเดี๋ยวคลิปหน้าพักกันไปสวัสดีครับ